เราว่ากันเรื่องซิมที่เวียดนามนะ เปรียบเทียบระหว่างการซื้อซิมกับเมืองไทยกับเวียดนามนะ หลังจากเราใช้ชีวิตมาแล้วหนึ่งวัน ถ้าเรามาใช้ซิมที่เวียดนามมีสองราคา เราซื้อคนรถนะ ราคาจะถูกกว่าเราที่ซื้อจากสนามบินนะ Unlimited เนี่ยเราจ่ายแสนเก้าแต่ถ้าไม่ไม่ Unlimited สี่จิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแสนสี่ ถ้าแสนสี่เป็นเงินที่นี่ก็ประมาณสัก แต่เราซื้อแบบแสนเก้า Unlimited นะ ก็ประมาณสองร้อยแปดสิบนะ ถามว่าถูกกว่าประเทศไทยไหมก็ถูกกว่า ก็คุ้มนะ ก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆมาที่นี่นะ เราซื้อผ่านคนขับรถ เดี๋ยวเราจะจ่ายเงิน แสนเก้าคูณสี่เป็นเงินทั้งหมดเจ็ดแสนหกค่าซิมการ์ดนะ ใช้ก็มีติดขัดบ้าง แต่ก็เล่นได้ดีนะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาดูแล้วกัน เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะ เราซื้อเมืองไทยสามเก้าเก้าเล่นได้สิบวันได้สี่จิกนะ สี่ถึงหกจิก แล้วก็บวกฟรีก็รวมกับอยู่แค่สิบจิก ราคาสามเก้าเก้าเนี่ยซื้อที่นี่ Unlimited สองร้อยแปดสิบ แค่นั้นเองอันไหนคุ้มกว่าเปรียบง่ายๆเลย ตัดสินใจกันดู ตอนนี้เรามีปัญหาทางด้านการเงินอย่างรุนแรง เราไม่มีเงินดองใช้เลยเนี่ย ไม่ไม่น่าเชื่อว่าเรามาที่เรามีปัญหาเรื่องการใช้เงิน เราเรากดเงินมาไม่พอใช้ เราไม่สามารถใช้บัตรไอ debit travel card อะไรใดๆทั้งสิ้นได้เลยอ่ะ ใครรู้แชร์ตรงนี้หน่อยเนาะอยากรู้เหมือนกันว่าทำไง จะกด เอ ที เอ็ม ก็รู้สึกว่า maximum ได้แค่ สองถึงสาม ล้านดองนะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมวันบานเลยเนี่ย ลงขันกันมาได้ สองหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวจะแลกเป็นทั้งหมดกี่ล้านดองครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาแลกร้านทองได้ rate ดีจริง หกแปดแปด โอเค สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า โซฮัน
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn.
นี่เราอยู่ร้าน local market นะครับ ที่ตลาดฮานนะเนี่ย มาซื้อสินค้าต่อกันอยู่
It's kind of funny that the more
โอเค ฮะ no money credit card
À, card. Card card đi của quốc tế là không được. Card Việt Nam đi là được.
เราไปซื้อไอ้นี่นะ เราไปสำรวจราคา ห้าแพ็คร้อยสามห้าร้านเราซื้อขายร้อยห้าสิบเราก็ไปบอกเขาเสร็จปุ๊บเขาเลยต้องให้เราบอกเราฉลาดมาก จะพลาดเหรอเรื่องนี้ ความฉลาดเรามันเยอะ นี่ทีมงานอยู่ตรงโน้นเลยแม่ค้านี่ยิ้มนะเสื้อส้มยังยิ้มเรามาดูร้านผลไม้ท้องถิ่นกัน อันนี้แจ็คฟรุต
Đi bánอะไร
สามสิบบาท
อันหนึ่ง
แล้วเนี่ย
อันที่บาท
เนี่ย
Mango xem.
อ๋อ same price ทุกอย่างครับ ในราคาสองหมื่นดอง เราจะลองกินขนุนไหมฟ้า
ต่อมาสองอันห้า
ฟ้าสุกสุกไปป่ะ
ไม่สุก
อันละยี่สิบเอง เรามารีวิวกินขนุนที่เวียดนาม ถือว่าโอเคเนาะ
กินดูกินดู
ไม่แกะเม็ดนี่เอง
มีเม็ดไหม
เออ
อันนี้มีเม็ด
ม้าขนมไม่มีเม็ด
ก็ใช่ค่ะ มันแม่ค่ะ
อ่ะเธอลองดู เราซื้อกาแฟช็อกโกแลตเย็นกันที่นี่ห้าแก้วนะรู้ป่ะล่อไปอ่ะ เงินไทยอ่ะ พันกว่าบาทอ่ะแพงมากในสนามบินดานังนี่แนะนำเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะกินอะไรให้กินจากข้างนอกมาเลยนะเนี่ย โหดมาก เรามากินกาแฟกันที่ดานังนะครับ ในสนามบิน International Airport นะครับ ด้านที่จะไปขึ้นเครื่องนะ แก้วหนึ่งเกือบสองร้อยกาแฟเกลือนะ ใช้ได้อยู่ แล้วเมื่อกี้กินเบอร์เกอร์คิง ไอติม ถ้วยหนึ่งก็ประมาณสักเจ็ดแปดสิบอะราคาค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกัน
We need to set them.
แล้วเราอยู่ที่เอเปกปาร์คแล้วนี่ บรรยากาศ ค่อนข้างจะ modern ทันสมัยนะ ตั้งอยู่ริมน้ำนะ ถ้ามาที่นี่คุณจะนึกถึงอะไรครับ เดี๋ยวเราโชว์ภาพนี้ ปราสาทที่นครสวรรค์นั่นเอง นี่ คล้ายๆนะ นี่ครับ เราถึงองค์อาเนียนะครับ หรือเจ้าแม่กวนอิมครับ ด้านหลังเราเรียบร้อยนะครับ ประทานพรหันหน้าสู่ทะเลนะครับ นี่ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองดานังที่ทุกคนต้องมานะครับ
And I
แล้วเรามาถึงที่เที่ยว spot ของดานังนะครับนี่ มังกรพ่นน้ำใช่เปล่า และนี่อีกจุดหนึ่ง Dragon Bridge
had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really?
ตอนนี้เรามาทานซีฟู้ดนะครับ แถวริมหาดนี่เลยเนี่ย ว้าว เราให้ทาง local guide พาเรามานะ นี่ ตักแบบปูเป็นๆเขาบอกว่ากุ้งเนี่ย โลละแปดแสนกั้งล้านแปด
Man, I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be
เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารที่เราสั่งจะเป็นยังไงบ้างกันบ้างเนาะที่โต๊ะเรากินอาหารทะเลนะครับ จากที่เราเลือกมานะ เราโดนไปประมาณสามล้านห้าแสนเนี่ย แพงหรือเปล่า เกือบห้าพันนะทำเป็นเล่นไป
again.